เป็นไงคุณยายอร่อยไหม ยายบัว อร่อยไหมกับข้าวเจ้า
ป่าสิกินได้อยู่ป่าเขากินลงไปจังสิได้
เออ ไม่ต้องกังวลกินไปเลย กินหลายๆไม่เข้าเนาะ มันจะได้ง่ายเร็วๆ จะได้โตเร็วๆนะจ๊ะคุณยาย กินคือแมวดมมันก็บ่ ดีจักเทื่อแล้วเนาะ หันหน้ามาพี่ หันหน้ามาหาลูกหน่อย <laughs> เออ ส่งให้ปิยพรดูเนี่ย กินเยอะๆ กินผักนำแม่แม่ อืม ถ้ากินให้หมดข้าวค่ะ
กินอยู่ผัก
ฮะ
กินอยู่
ตักหลายๆ เจ้าสิต่อยเฮ็ดหยัง กินบ่ทันหมู่เขาสิเอาไป เก็บแหละ อืม อืม อร่อยไหม
แล้วบ่มี
บ่มีหยัง เอาก็อาหาร คนป่วยเนาะ เขาก็กินอาหารอ่อนๆแบบนี้ล่ะ อืม
ตัวทายยาก
ฮะ
ตัวทายยากนำอันนี้แหละ
ยากนำหยัง บ่มีอันนั้นเจ้าสิหายใจบ่ได้เจ้าอย่าเว้าหลาย กินแล้วก็กินน้ำกินยาแล้วก็พักผ่อน เดี๋ยวลูกก็จะได้ไปทำงานจ้า วันนี้ลูกต้องไปทำงานนะ
คืนนี้หัวใจเต้นโอ้ยกันตกใจ
หัวใจเต้นไม่ไผกับหัวใจเต้นคู่คนหั่นล่ะยาย
เกือบแล้ว ฮะ
มันไผกับหัวใจเต้นคู่คนล่ะ
มันเป็นธรรมดาบ่
อืม ธรรมดาล่ะ กังวลคิดมาก พักผ่อนเยอะๆ เจ้าบ่ต้องลุกมานั่งเด้อ มาพักผ่อน ต้องพักผ่อนเยอะๆ คนป่วยนะ กินไป อร่อย เมื่อคืนนอนหลับดีบ่แม่
บ่นอน
เป็นอะไร
นอกก็มากังวลอยู่นี่แหละ
กังวลหยังบ่ต้องกังวล กังวลเรื่องหยัง
นอนบ่ได้
หมู่ก็หลายอยู่เนาะ
หัวใจโตเต้นอยู่
กินเยอะๆ
อืม
คนอื่นเขาก็เหมือนกันกับเรานั่นแหละ
ก็จะขี้หากมีไหมเจ้า
เออ ธรรมดา